สวัสดีค่ะ เพื่อนๆสบายดีกันนะคะ มาชมความน่ารักของน้อง Miyo กับพี่ Charcoal กันค่ะ วันนี้พามาวิ่งเล่นสนามหญ้าข้างบ้านนะคะเพื่อนๆ น่ารักมากๆค่ะ มาวิ่งเล่นด้วยกันครั้งแรกค่ะ เริ่มคุ้นเคยกันค่ะเพื่อนๆ อ่าวิ่งไล่กันใหญ่เลยค่ะ มาชมกันค่ะ
น่ารักมากค่ะ
อยากเป็นหมอนค่ะ
เออน่ารักจริงๆ น่ารักมากเลยค่ะ
อุ่นจัง
อืม
โอ้ย อุ่นมาก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะลูกครึ่งใต้ออสซี่ค่ะตัวเล็กนะคะ วันนี้
น่ารักไหมคะ เพิ่งมาจากโรงเรียนเหรอคะเนี่ยโอ้ย
น่ารักไหมคะ ใช่ค่ะ
เปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วลงมาหาน้องเลย
ใช่ อืม
ลงมาหาพี่ Charcoal กับน้องมีอ้าววิ่งหนี น้อง Miyo วิ่งหนีแล้ว
อ้าวอ้าวพี่ Charcoal กับน้อง Miyo วิ่งไปทำไมในนั้นคะ วิ่งไล่กันใหญ่เลยค่ะ วิ่งไปใต้ต้นไม้โอ้โหน่ารักจริงๆ พี่ Charcoal ทำอะไรน้องนั่นน่ะ เอาใหญ่เลยนะเอาเอาเอา เอาเอา คุณที่เข้ามารับชมคอมเมนต์ติดตามฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อไปด้วยนะคะขอบคุณมากๆค่ะ อ้าวน้อง Miyo พี่ Charcoal ทำอะไรกันนะอ้าวเอาเอาหอมกันใหญ่เลยหอมกันใหญ่เลยเอาเอาเอา น้อง Miyo กัดขนพี่ Charcoal นั่นน่ะขนพี่ Charcoal หลุดง่ายด้วยช่วงนี้ค่ะ โดนมือนิดเดียวก็หลุดหลุดออกมาเป็นกำๆเลยค่ะ จะผลัดขนนะคะทุกคน ออกมาให้วิ่งเล่นครั้งแรกนะคะเพื่อนๆสนามหญ้านี่ค่ะ น่ารักจริงๆค่ะ สนุกใหญ่เลย วิ่งเล่นกันนะคะพี่ Charcoal กับน้อง Miyo เอาเอาเอาพี่ Charcoal น้อง Miyo เข้าใกล้ไม่ได้เลยนะเอาดมดมผลัดกันดมเอา น่ารักค่ะ ไม่ต้องคิดอะไรมากนะคะทุกคนน้องกระต่ายเล่นกันค่ะ น่ารักจริงๆค่ะ น้อง Miyo ยังเบบีค่ะไม่รู้เรื่องอะไรเลย พี่ Charcoal ทำอะไรครับ พี่ Charcoal นี่นิ่งมากค่ะเพราะว่าตั้งแต่เอามาแรกๆนะคะทุกคนจับไปทำหมันค่ะ นิ่งเลยค่ะน่ารักมากค่ะ พี่ชาโคนั่งงงทำไมเนี่ย นั่งงงเลยน่าสงสารจังไปทางไหนดีเนี่ย อ้าวอ้าวหันหน้าหันซ้ายหันขวาอ้าว อ้าวกินหญ้าต่อครับ <laughs> น่ารักจริงๆ ดีนะคะเพื่อนๆ พี่ชาโคได้มีเพื่อนเล่นค่ะ น้อง Miyo ยังเป็นเบบีแต่ก็ยังได้มีเพื่อนเล่นค่ะเริ่มคุ้นเคยกันนะคะ น่ารักมากๆเลยค่ะทุกคน เลี้ยงเขาก็รักนะคะ นี่สวัสดีครับน่ารักมากครับผมพี่ชาโค รู้เรื่องมากเลยค่ะกระต่ายพันธุ์นี้นะคะ สวัสดีค่ะ Miyo สวัสดีค่ะเอาเข้ากรงพี่ชาโคไปอีกแล้ว เข้ากรงพี่ชาโคไปอีกแล้ว แอบเข้ากรงอ่ะออกมาแล้ว พี่ชาโคกินหญ้าใหญ่เลย พี่ชาโคกินหญ้าใหญ่เลยสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ จะวิ่งหนีไปไหนเนี่ย อ้าววิ่งไปวิ่งมาอ้าว พี่ชาโคนอนกินหญ้าครับ น้อง Miyo มากินหญ้ากับพี่ชาโคเร็ว น้อง Miyo ทำอะไรอ่ะพี่ชาโคกำลังกินหญ้าครับ กินหญ้ากับผมครับเพื่อนๆ อ้าว อ้าวอ้าว กินหญ้าอร่อยเลยครับ มามาน้อง Miyo มามากินหญ้ากับพี่ชาโคเร็ว น้อง Miyo มากินหญ้ากับพี่ชาโคเร็ว มา ผมกำลังอร่อยเลยครับวิ่งไปไหนครับ วิ่งไล่กันอ้าวอ้าวอ้าว วิ่งไล่กันทำอะไรครับ ทำอะไรกันครับ สองพี่กับน้องทำอะไรครับ มาเร็วมาเร็วพี่ชาโค วิ่งมาหาน้อง Miyo เร็ว อ้าวอ้าวอ้าวน้อง Miyo วิ่งมาหาสิอ้ออ้ออ้อ อ้าววิ่งไล่กัน น่ารักจังเลยอ้าวอ้าวอ้าวน้อง Miyo ไปไหนอ่ะมานี่นี่น้อง Miyo พี่ชาโคทำอะไรครับ ชาโคทำอะไรครับ วิ่งไปหาน้อง Miyo เหรอ ฮะไปดูซิน้อง Miyo ทำอะไร น้อง Miyo ทำอะไรคะ Miyo Miyo ทำอะไร ออกมาสิคะน้อง Miyo อ้าวอ้าว อ้าว อ้าววิ่งเข้ากรงไปด้วยกันแล้วอ้าว อ้าวอะไรกันเนี่ยสองตัวเนี้ย อ้าวอ้าวอ้าว น่ารักจังเลย น่ารักจังเลย อ้าวอ้าวพี่ชาโควิ่งหนีน้องอ้าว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 พี่ชาโคทำอะไรครับ พี่ชาโคทำอะไรครับ ฮะ ทำอะไรครับ อ้าวนอนแล้วพี่มิวไปทำอะไรพี่ชาโคอ่ะ พี่ชาโคกำลังนอนอยู่ไปทำอะไรอ่ะ น้องมิวไปทำอะไรคะ อ๋อน้องมิวไปแกล้งพี่ชาโคอีกแล้ว แกล้งพี่ชาโคอีกแล้วทำอะไรอ่ะพี่ชาโคจะนอนนั่นน่ะ ฮะทำอะไรอ่ะ อ้าววิ่งไปวิ่งมา พี่ชาโคจะนอนกินหญ้าเหรอคะ ทำอะไรคะ หนูทำอะไรคะ หนูทำอะไรคะ หนูกินหญ้าเหรอคะ หนูกินหญ้าด้วยค่ะ หนูจะกำลังจะกินหญ้าด้วยค่ะ อ้าว พี่มิวไปแกล้งอะไรพี่ชาโคอีกอะ แกล้งอะไรคะ วิ่งหนีอ้าววิ่งหนี พี่ชาโคนอนเฉยเลย พี่ชาโคนอนเฉยเลยครับ นอนเฉยเลยอ้าวอ้าว
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ น้อง Miyo กินหญ้าอยู่ค่ะ พี่ Charcoal นอนนอนพักผ่อนอยู่ค่ะ พี่ Charcoal กำลังนอนพักผ่อนอยู่ค่ะ กำลังนอนกันจมูกกระดุกกระดิกอยู่ครับ ผมกำลังนอนจมูกกระดุกกระดิกอยู่ครับ ผมน่ารักไหมครับ อ้าวอ้าวน้อง Miyo วิ่งใหญ่เลย น้อง Miyo วิ่งใหญ่เลย อ้าวอ้าวลุกแล้ว พี่ Charcoal ลุกขึ้นแล้ว วิ่งไปนู่นแล้ว พี่ Charcoal วิ่งตามน้อง Miyo สิ วิ่งตามน้อง Miyo สิพี่ Charcoal ทำอะไรคะ หืม น้อง Miyo เข้าไปใต้นู้นทำไมคะ อ้าวอ้าว น้อง Miyo วิ่งหนีพี่ Charcoal เข้าในกรงพี่ Charcoal อีกแล้ว สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ชาโค พี่ชาโคสวัสดีครับ อ้าวอ้าวพี่ชาโควิ่งหนีน้องทำไมครับ หืม อ้าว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 วิ่งหนีน้องเอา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 น้องวิ่งตามเอาน้องวิ่งตาม น้อง Miyo วิ่งตามค่ะ ดูสิคะ <laughs> น่ารักจังเลย น่ารักจังเลยค่ะ น้องวิ่งตามน้อง Miyo วิ่งตามพี่ชาโคใหญ่เลยอ้าวอ้าวอ้าว อ้าวทำอะไรคะน้อง Miyo น้อง Miyo ทำอะไร ทำอะไร ทำอะไรอ่ะน้อง Miyo ทำอะไรคะ อยู่ไม่เป็นที่เลยนะน้อง Miyo เนี่ยวิ่งใหญ่เลย ไม่เหมือนพี่ชาโคเลยเนี่ยพี่ชาโคอยู่เป็นที่มากเลย พี่ชาโคนิ่งมาก ไม่เหมือนน้อง Miyo เลยค่ะ น้อง Miyo อยู่ไม่นิ่งเลยค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อ้าวอ้าวอ้าว น่ารักจริงๆ น่ารักจริงๆเริ่มคุ้นกันแล้ว เริ่มคุ้นเคยแล้วค่ะวิ่งเล่นด้วยกันได้แล้วค่ะ อ้าวน้อง Miyo วิ่งหนีไปนู่นแล้ว น้อง Miyo วิ่งหนีไปนู่นแล้ว อ้าวอ้าวอ้าว พี่ชาโคก็นิ่งจังเลย น่ารักจังเลยครับ ผมน่ารักไหมครับเพื่อนๆ ดูผมสิครับ ผมน่ารักไหมครับ ผมนิ่งมากครับ เพราะผมโตแล้วครับ นี่ ผมโตแล้วครับทุกคน ผมได้หนึ่งขวบแล้วครับ น้อง Miyo เพิ่งจะได้สามเดือนค่ะ น้อง Miyo ยังเป็น baby อยู่เลย วิ่งไม่หยุดเลย baby เนี่ย ผมโตแล้วครับ ดูตัวผมสิครับ ผมกำลังหลุดเลยค่ะเพื่อนๆ ขนเขาร่วงมากค่ะตอนนี้ค่ะ ดูสิคะนี่ กำลังเปลี่ยนนะคะเพื่อนๆ ขนร่วงมากเลย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะน้อง Miyo มาเข้ากล้องอีกแล้ว มาเข้ากล้องอีกแล้วน้อง Miyo อยู่ไม่นิ่งเลยนะน้อง Miyo เนี่ย ดูพี่ชาโคสิครับ พี่ชาโคเรียบร้อยมากเลย นอนเฉยเลย พี่ชาโคเนี่ยน่ารักจริงๆ ผมน่ารักจริงๆครับ ผมน่ารักไหมครับ ผมนอนนิ่งนะครับ ผมนอนนิ่งเลย น้อง Miyo อยู่นู่น อยู่ไม่นิ่งเลยน้อง Miyo เนี่ย
พี่ชาโคไม่เหงาเลย มีน้อง Miyo มาอยู่ด้วยนะคะ จะได้มีเพื่อนเล่นค่ะ ตอนแรกๆนะคะ จับให้เขาเล่นกันแป๊บๆแป๊บๆนะคะ ให้เขาคุ้นนะคะ ห้านาทีสามนาทีค่ะ ทุกวันค่ะ วันนี้ครั้งแรกเลยค่ะเพื่อนๆ ที่ให้เขามาเล่นในสนามหญ้านี่ค่ะ
ทำอะไรคะ น้อง Miyo ทำอะไรคะ กัดขนพี่ Miyo พี่ชาโคเหรอ วิ่งมากัดขนแล้วไปเลย หน้าตีจังเลยน้อง Miyo เนี่ย หน้าตีจังเลย เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว วิ่งไม่หยุดเลยนะน้อง Miyo เนี่ย พี่ชาโคนิ่งมากเลยครับ นอนเฉยเลยดูสิครับเพื่อนๆ ผมน่ารักไหมครับ มีแต่น้อง Miyo นี่แหละนิสัยไม่ดีเนี่ยน้อง Miyo เนี่ย
โหน่ารัก
พี่ชาโคนอนเฉย นอนดูน้อง Miyo วิ่งไปวิ่งมา อยู่ไม่นิ่งเลย น้อง Miyo เนี่ย ดูพี่ชาโคนะนอนมองน้องดู <laughs> กินหญ้าไปด้วย น่ารักจริงๆ ชาโคเอาคางตัวเองลูบขนน้อง Miyo เหรอครับ
ทำอะไรอยู่ใกล้ต้นลาเวนเดอร์หมามีนั่นน่ะ เอาไปฟลอป ไปฟลอปข้างต้นลาเวนเดอร์หมามีเหรอคะน้อง Miyo เอาเอาเอาพี่ชาโคเอาเอาคุยคุยใหญ่เลยเคลียร์ พี่ชาโคเคลียร์ดินหมามีทำไมอ่ะหืม นิสัยไม่ดีอะอะอะ เอ๊ะ เอ๊ะเคลียร์อีกแล้วเอาเอาเคลียร์ใส่น้อง Miyo เอานั่นน่ะ
เดี๋ยวน้อง Miyo เป็นสีดำเลย
เออเดี๋ยวน้อง Miyo สกปรกหมดไม่เอาสีเหมือนพี่ชาโคนะ น้อง Miyo สะอาดเอาเหยียบหัวขึ้นมาเลยโอ้ยเหยียบหัวข้ามเลย เหยียบหัวน้องเลยดูไม่สนเลยนุ่นไปนั่งอยู่ตรงนู้นนู่นน่ะโอ้ย
นั่งกินหญ้าอยู่ตรงนี้
นิสัยไม่ดีเลยนะพี่ชาโคนะ ดูน้องสินอนฟลอปเลย สกปรกด้วยขาเละเทะเอาเอาลุกลุกลุกเอาลุกแล้ว เอาสกปรกปัดทำความสะอาดเอา เอาน้อง Miyo ทำความสะอาดใหญ่เลยพี่ชาโคทำดินใส่เอาเอา
อ้าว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 
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเอาเอาเอาจูบกล้อง จูบกล้องเหรอคะอ่าสวัสดีค่ะ ทำอะไรพี่ชาคุยกับน้องมิโอนั่นน่ะ
จูบตูดนะ
ฮะ เอาวิ่งใหญ่เลย
โอ้ยวิ่งหนีวิ่งหนีมาเรียกเหรอฮะ น้อง Miyo
อีกเอาเอาเอาจับไปจับไปอุ้มแล้ว
อืม
จับน้องไป
อืมมาหาจูเลียเหรอ
จับน้องมิโอไปอุ้มเลยเออ
น้อง
จับน้อง Miyo ไปอุ้มเฉยเลยน้องพี่จูเลีย
พี่จูเลียอุ้มเหรออืมโอ้สกปรก
วิ่งอย่างเดียวเลย น้องมิโอวิ่งอย่างเดียวเลย ปล่อยสิคะปล่อยสิคะเออวิ่งอย่างเดียวเลย
ไปหาชาโคไป หาชาโคไป
เอาวิ่งอย่างเดียวเลยเอา เอาวิ่งไปนู่นแล้วเอาเอาเอา วิ่งไปนู่นแล้ว วิ่งเข้าไปในนู้นแล้ว น้อง Miyo วิ่งหนีพี่ Charcoal ทำไมอ่ะ วิ่งหนีพี่เอ้ยออกมาแล้วออกมาแล้ว น่ารักจังจัง ทำอะไรคะน้อง Miyo วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคน ผมฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ กดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อไปด้วยนะครับ ผมสวัสดีครับ คิดถึงทุกคนครับ อ้าว น้อง Miyo มาเข้ากล้องด้วยอีกแล้ว น้อง Miyo มาเข้ากล้องด้วยอีกแล้ว อ้าวอ้าวอ้าว บายบายครับ
พบกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอให้เพื่อนๆสุขภาพแข็งแรงครับ